การขออย่างเดียวมันจะไม่สำลิดผลเพราะอะไรอาจารย์ทำไมต้องมีอะไรแลกเปลี่ยน
เออ <laughs> ถ้าขออย่างเดียวเนี่ยก็ถือว่าเป็นการขอพรแต่คนมักจะคิดไม่ให้ก็ได้ให้ก็ได้
อืม อืมอืม
แต่มีอะไรแลกเปลี่ยนสักหน่อยหนึ่งมันก็จะ สำลิดผลมากขึ้น และคุณสังเกตดูไหมว่าเป็นการแลกเปลี่ยนในทางบุญคุณทำให้ฉันก่อนฉันเป็นหนี้บุญคุณ
อืม อ่า ครับ
ฉันจึงให้ในภายหลังเป็นสัญญากันด้วยบุญคุณเพราะฉะนั้นคำว่าบุญคุณในสังคมไทยจึงเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นมากมายนาย
อืม
ทำบุญคุณให้กับลูกน้องเมื่อเห็นนายมีพระคุณมีบุญคุณก็จะต้องตอบแทนนายผมคิดว่าเป็นความงดงามของวัฒนธรรมไทยแต่ถ้านายเรียกร้องบุญคุณลูกน้องจะต้องทำอะไรให้ก็ได้และไปผลกระทบต่อสังคมผมคิดว่าอันนั้นอันตราย
อืม วันก่อนช่วยโหวตให้เป็นนายกแล้วเนี่ยจะให้เก้าอี้รัฐมนตรีผมสักกี่ตำแหน่งดี
<laughs> ถ้านายได้เป็นรัฐมนตรีแล้วเฮ้ยแล้วเราได้อะไรบ้างวะ
<laughs> อืม
มันจะมาเลยบุญคุณ
ครับ
ต้องทดแทนทีนี้แหละมันมีปัญหาในเรื่องสังคมเพราะความเหมาะสม
ครับ
มันไปมีผลกระทบต่อสังคม
อืมอืม
ถูกต้องหรือไม่
ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับเป็นสิ่งที่ผมคิดว่ายากมาก ที่จะทำให้คนเข้าใจว่าการที่มีบุญคุณ ผมคิดว่าไม่ใช่ของเลวแต่ต้องรู้จักลิมิตบุญคุณ